สามก๊ก ตำนานแห่งสงคราม การเมือง และความเป็นมนุษย์ที่ลึกซึ้งที่สุดในประวัติศาสตร์ตะวันออก มิใช่เพียงเรื่องราวของการแย่งชิงแผ่นดิน แต่คือการถ่ายทอด ปรัชญาการใช้ชีวิตที่สอดแทรกอยู่ในทุกคำพูด ทุกกลศึก และทุกชะตากรรมของตัวละคร ที่ยังคงสะท้อนถึงชีวิตของผู้คนในโลกยุคปัจจุบันได้อย่างชัดเจน แม้เวลาจะล่วงเลยกว่าพันปี แต่สิ่งที่สามก๊กสอนเรานั้นยังไม่เคยเก่าเลยแม้แต่น้อย เพราะแท้จริงแล้ว สามก๊กไม่ใช่เรื่องของอดีต แต่คือกระจกแห่งจิตใจมนุษย์ที่สะท้อนความจริงของชีวิตในทุกยุคทุกสมัย สงครามระหว่างหวุยจกงอในเรื่องนั้น แท้จริงก็คือสงครามระหว่างความทะเยอทะยาน ความภักดี ความกลัว ความรัก และความหลงในใจมนุษย์แต่ละคน และทุกตัวละครในเรื่องนี้ต่างก็เป็นภาพแทนของบางสิ่งในตัวเราเอง เล่าปี่คือความเมตตา ความอ่อนโยน และความเชื่อในคุณธรรม เขาอาจไม่ใช่นักรบผู้เก่งกล้าที่สุด ไม่ใช่นักวางแผนผู้ชาญฉลาดที่สุด แต่เขาคือผู้นำที่เข้าใจหัวใจของมนุษย์มากที่สุด เล่าปี่สอนเราว่า ความยิ่งใหญ่ของผู้นำไม่ได้มาจากอำนาจหรือทรัพย์สิน แต่มาจากความจริงใจ ความอบอุ่น และความสามารถในการทำให้ผู้คนรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขามีความหมาย เขาเป็นผู้นำที่ใช้ใจไม่ใช่อำนาจ เขาเชื่อว่าการปกครองคนคือการเข้าใจคนไม่ใช่การบังคับ และนี่คือสิ่งที่คนยุคใหม่ลืมไป เราใช้คำสั่งแทนความเข้าใจ ใช้ตำแหน่งแทนความอบอุ่น ใช้อำนาจแทนศรัทธา แต่เล่าปี่เตือนเราว่า หากเราต้องการสร้างทีมที่เข้มแข็ง หรือครอบครัวที่มั่นคง เราต้องเริ่มจากหัวใจ ไม่ใช่อำนาจ เพราะอำนาจสร้างความกลัว แต่หัวใจสร้างความศรัทธา ขงเบ้ง ผู้รอบรู้ที่เปรียบดังภูผาแห่งปัญญา เขาไม่ได้เพียงเป็นนักกลยุทธ์ที่รู้จักเล่ห์การศึก แต่ยังเข้าใจจิตวิทยามนุษย์อย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าทุกการกระทำต้องอาศัยเวลา การเร่งรัดสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลา เปรียบเสมือนการถอนต้นกล้า เพื่อให้โตเร็ว ซึ่งสุดท้ายต้นนั้นย่อมตาย ขงเบ้งสอนเราว่า ความเฉลียวฉลาดแท้จริง ไม่ใช่การคิดเร็ว แต่คือการรู้ว่าเมื่อใดควรคิด และเมื่อใดควรนิ่ง การรู้จักรอคือศิลปะ การรู้จักถอยคือกลยุทธ์ และการรู้จักปล่อยวางคือปัญญา เขาคือแบบอย่างของคนที่ไม่วิ่งตามโลก แต่เข้าใจจังหวะของโลก และเพราะเขาเข้าใจเวลา เขาจึงสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แม้ในช่วงเวลาสั้นของชีวิต โจโฉ อีกด้านหนึ่งของปัญญาคือพลังของความทะเยอทะยาน เขาคือชายผู้ถูกจดจำในฐานะคนเจ้าเล่ห์โหดเหี้ยม แต่หากมองให้ลึก เขาคือผู้นำที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อย่างถึงแก่น เขารู้ว่าความกลัวเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังพอๆกับความศรัทธา เขารู้ว่ามนุษย์ไม่ได้ดีหรือชั่วอย่างแท้จริง แต่เป็นผลจากสถานการณ์และแรงกดดันในชีวิต โจโฉสอนเราว่าการเข้าใจความมืดในใจตนเอง คือจุดเริ่มต้นของการควบคุมมัน เพราะผู้ที่ปฏิเสธความมืดของตนย่อมถูกมันครอบงำ แต่ผู้ที่กล้ายอมรับความมืดในตนย่อมสามารถใช้มันเป็นพลังสร้างสรรค์ได้ สุนกวน เจ้าแห่งความยืดหยุ่น ผู้ไม่ยึดติดกับอัตตา เขารู้ว่าชัยชนะในชีวิตไม่จำเป็นต้องมาจากการชนะในทุกสมรภูมิ บางครั้งการรู้จักถอยอย่างมีศักดิ์ศรี คือการเปิดทางให้เราเดินต่อได้ไกลกว่า เขาเข้าใจว่าชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่การแข่งกับใคร การรู้จักปรับตัวคือหัวใจของการอยู่รอด โลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ความแน่นอนไม่มีอยู่จริง หากเรายึดมั่นในความคิดตายตัวเหมือนเหล็กแข็ง เราจะหักง่าย แต่หากเราโค้งงอได้เหมือนไม้ไผ่ เราจะอยู่ได้แม้ในพายุรุนแรง นี่คือศิลปะของสุนกวน การรู้ว่าความอ่อนน้อมคือพลังที่ซ่อนอยู่ในความสงบ สุมาอี้ ปรมาจารย์แห่งการนิ่ง เขาคือผู้ไม่รีบร้อน ไม่แสดงออกเกินจำเป็น และไม่เปิดไพ่ก่อนเวลา เขารู้ว่าการเคลื่อนไหวมากเกินไปในสนามที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม คือการเปิดช่องให้ศัตรูเห็น เขาจึงเลือกรอและฟังมากกว่าพูด สุมาอี้สอนเราว่าผู้ที่ใจนิ่งย่อมเห็นทุกสิ่งเคลื่อนไหว การนิ่งของเขาไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเตรียมพร้อมให้ทุกอย่างเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ในชีวิตจริง คนที่ใจนิ่งไม่ใช่คนขี้ขลาด แต่คือคนที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็น เพราะในความวุ่นวาย การนิ่งคือความได้เปรียบ และในความรีบร้อน การรอคืออำนาจ กวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ศักดิ์ศรี และคุณธรรม เขาเป็นภาพแทนของความดีที่มั่นคง แต่ก็เป็นตัวอย่างของความดีที่แข็งเกินไปจนกลายเป็นกับดัก กวนอูถือมั่นในศักดิ์ศรีจนบางครั้งขาดความยืดหยุ่น ความซื่อสัตย์ที่ไม่มีเมตตาอาจกลายเป็นความเย่อหยิ่ง และความศักดิ์ศรีที่ไม่รู้จักถอยอาจกลายเป็นหายนะ กวนอูเตือนเราว่า คุณธรรมต้องมาพร้อมสติ และความดีต้องรู้จักปรับตัว เพราะโลกไม่หมุนตามอุดมคติของเราเสมอไป
ความดีที่แท้ไม่ใช่การยืนหยัดโดยไม่ยอมเปลี่ยน แต่คือการรักษาความบริสุทธิ์ของใจ แม้ในวันที่ต้องเปลี่ยนไปตามโลก ปรัชญาจากสามก๊กทั้งหมดนี้ สะท้อนให้เราเห็นว่า ชีวิตคือสงครามภายในที่เราทุกคนต้องต่อสู้ สงครามระหว่างความดีและความโลภ ความจริงใจและความกลัว ความซื่อสัตย์และอัตตา ชีวิตไม่ใช่การเอาชนะผู้อื่น แต่คือการเอาชนะตนเอง การรู้ว่าตอนไหนควรนิ่ง ตอนไหนควรกล้า ตอนไหนควรถอย ตอนไหนควรให้อภัย นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง สามก๊กสอนเราว่าไม่มีผู้ใดชนะตลอดกาลและไม่มีใครแพ้ตลอดไป ผู้ที่รู้จักปรับตัวคือผู้ที่อยู่รอด ผู้ที่รู้จักเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ คือผู้ที่จะชนะในวันหนึ่ง ผู้ที่รู้จักเข้าใจคน คือผู้ที่ได้หัวใจของโลก และผู้ที่รู้จักเข้าใจใจตนเอง คือผู้ที่ได้พบความสงบที่แท้จริง ในที่สุดเมื่อเรามองสามก๊กในมุมลึก เราจะพบว่า สงครามที่แท้จริงไม่เคยเกิดขึ้นนอกใจ แต่เกิดขึ้นในใจของเราเอง ทุกตัวละครคือครูที่มาสะท้อนบางสิ่งในเรา เล่าปี่สอนให้เรารักและเข้าใจคน โจโฉสอนให้เรากล้าและคิดให้ไกล ขงเบ้งสอนให้เรารู้จักรอและใช้สติปัญญา สุมาอี้สอนให้เรารู้จักนิ่ง ซุนกวนสอนให้เรายืดหยุ่น และกวนอูสอนให้เราซื่อสัตย์ต่อหัวใจ เมื่อเรานำคุณสมบัติทั้งหมดนี้มาผสมกันอย่างสมดุล เราจะกลายเป็นขงเบ้งในใจตนเอง ผู้ไม่จำเป็นต้องรบกับใครอีก เพราะเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว สงครามทั้งหมดในโลกก็มีเพียงเพื่อให้เรารู้จักสันติภายใน
ปรัชญาการใช้ชีวิตจากสามก๊ก ตำราศึกของคน สะท้อนปรัชญาชีวิตของโลก สามก๊กไม่ใช่เพียงเรื่องราวของการสงคราม แต่คือตำราแห่งชีวิตที่เปิดเผยธรรมชาติของมนุษย์ในทุกแง่มุม ทั้งความทะเยอทะยาน ความซื่อสัตย์ ความโลภ ความรัก และการรู้จักตนเอง เรื่องราวนี้คือภาพจำลองของโลกจริง ที่ทุกยุคสมัยสามารถเรียนรู้ได้ ผู้ที่อ่านสามก๊กอย่างลึกซึ้ง จะรู้ว่าสิ่งที่ขงเบ้งคิดไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อชนะศึก แต่เพื่อชนะใจตนเองด้วย ขงเบ้งกล่าวว่า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง ประโยคนี้ฟังเหมือนกลยุทธ์ทางทหาร แต่แท้จริงคือ ปรัชญาแห่งชีวิต เพราะในทุกสนามรบของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจ เราล้วนต้องรู้จักเขา โลกภายนอก สภาพแวดล้อม และผู้คนรอบตัว และรู้จักเรา ใจของตนเอง อารมณ์ ความต้องการ และข้อจำกัด หากรู้เขาแต่ไม่รู้เรา คือการใช้ชีวิตแบบคนไหลไปตามโลก ถูกชักนำโดยสิ่งภายนอกตลอดเวลา
หากรู้เราแต่ไม่รู้เขา คือการหลงตัวเอง ไม่ฟังใคร ไม่เห็นโลกตามจริง แต่หากรู้ทั้งเขาและเรา นั่นคือสภาวะที่มนุษย์จะสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ หรือสถานการณ์ใด ๆ ปรัชญาอีกข้อหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในสามก๊ก คือ ความซื่อสัตย์ที่ไม่ตาบอด ตัวอย่างของกวนอูทำให้เห็นว่าความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่สูงส่ง แต่หากไม่ประกอบด้วยปัญญา มันก็อาจกลายเป็นกับดักของชีวิตได้ เพราะความซื่อสัตย์โดยไม่รู้เท่าทันอารมณ์ หรือสถานการณ์ อาจพาเราไปสู่ความพินาศ เช่นที่กวนอูสูญเสียทุกอย่าง เพราะหลงอยู่ในอัตตาและศักดิ์ศรีเกินไป ส่วนเล่าปี่คือภาพของผู้นำที่ใช้ใจนำคน ไม่ใช่ด้วยอำนาจ แต่ด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ เขาไม่แข็งกร้าวแต่มั่นคง ไม่ทะเยอทะยานแต่มีเป้าหมาย เขารู้ว่าคนจะภักดีต่อผู้นำได้ ต้องรู้สึกว่าผู้นำเข้าใจเขา ไม่ใช่ผู้นำเหนือกว่าเขา ความอ่อนโยนของเล่าปี่คือพลังที่ทำให้คนรอบข้างยอมตายแทน ในทางกลับกัน โจโฉคือตัวแทนของปัญญาแบบโลกี คือปัญญาที่เฉียบแหลม รู้ทันคน แต่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง เขาใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ และมองทุกสิ่งผ่านเลนส์ของอำนาจ แต่ในขณะเดียวกัน โจโฉก็สอนให้เรารู้ว่า การมองโลกตามจริง คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต เขาไม่หลอกตัวเอง และไม่ปฏิเสธความมืดในใจคน ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนกลัวจะยอมรับ ปรัชญาจากสามก๊กจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าใครชนะ แต่คือใครเข้าใจมนุษย์ได้ลึกที่สุด เพราะในที่สุดอาณาจักรล้วนล่มสลาย แต่สิ่งที่อยู่เหนือกว่าการปกครองคือการเข้าใจใจคน ซึ่งเป็นรากฐานของทุกสัมพันธภาพในชีวิต การใช้ชีวิตตามแนวคิดสามก๊กจึงไม่ใช่การเอาชนะผู้อื่น แต่คือการเอาชนะตนเอง การฝึกมองโลกอย่างขงเบ้ง ฟังอย่างสุมาอี้ นำด้วยใจอย่างเล่าปี่ และมั่นคงในคุณธรรมอย่างกวนอู คือสี่เสาหลักของปัญญาชีวิต ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเร่งรีบ เราอาจหลงลืมศิลปะแห่งการรู้จังหวะ ซึ่งเป็นหัวใจของสามก๊ก ทุกอย่างในชีวิตมีจังหวะของมัน การพูด การฟัง การรอ การถอย และการเดินหน้า ผู้ที่เข้าใจจังหวะจะไม่ถูกพายุของอารมณ์พัดพา และไม่ปล่อยให้ความสำเร็จทำให้หลงทาง ปรัชญาสามก๊กจึงเตือนเราว่า อย่ารีบชนะจนลืมเข้าใจ และอย่ากลัวแพ้จนไม่กล้าลงมือ เพราะในทุกการแพ้มีเมล็ดพันธุ์ของการเติบโต และในทุกชัยชนะมีบทเรียนของการสูญเสีย เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่ใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เพื่อพัฒนาใจให้สงบและมั่นคง สุดท้ายชีวิตคือสงครามระหว่างอัตตากับปัญญา และสามก๊กคือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นการต่อสู้นั้นอย่างชัดเจน ใครที่เรียนรู้จะมองมันด้วยสายตาแห่งสติ จะรู้ว่าในทุกตัวละครมีเงาของเราอยู่ทั้งสิ้น ขงเบ้งอยู่ในความคิดของเรา กวนอูอยู่ในศักดิ์ศรีของเรา เล่าปี่อยู่ในหัวใจของเรา และโจโฉอยู่ในความทะเยอทะยานเรา สิ่งสำคัญคือไม่ใช่การปฏิเสธตัวใดตัวหนึ่ง แต่คือการเข้าใจและจัดวางทุกด้านของมนุษย์ให้อยู่ในสมดุล เมื่อเราทำได้เช่นนั้น เราจะใช้ชีวิตอย่างขงเบ้ง ที่รู้จังหวะ รู้ใจคน รู้ใจตนเอง และสามารถนำทางชีวิตไปในทุกสนามรบของโลกได้อย่างสงบและไม่แพ้ใคร แม้ไม่มีอาณาจักรให้ครอบครอง แต่เราจะมีอาณาจักรแห่งปัญญาที่ไม่มีวันล่มสลายอยู่ในใจตลอดกาล
สามก๊ก หากมองเพียงผิวเผิน มันคือเรื่องของสงครามและอำนาจ แต่หากมองลึกเข้าไป มันคือตำราจิตวิทยามนุษย์ที่ถูกกลั่นจากเลือด เหงื่อและน้ำตาของผู้คน ทุกตัวละครในเรื่องนี้ต่างเป็นภาพสะท้อนของเราในอีกมิติหนึ่ง เล่าปี่คือความอ่อนโยนและศรัทธา ขงเบ้งคือปัญญาและการวางแผน กวนอูคือศักดิ์ศรีและความซื่อสัตย์ โจโฉคือสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด และสุมาอี้คือความอดทน และความเยือกเย็นที่รอวันเผยพลังที่แท้จริง ปรัชญาชีวิตจากสามก๊กนั้นไม่ได้สอนให้เราดีอย่างเดียว หรือชั่วอย่างเดียว แต่มันสอนให้เราเข้าใจ ความดีและความชั่วว่าแท้จริงแล้ว ทั้งสองสิ่งนี้ดำรงอยู่ในมนุษย์ทุกคน ความดีที่มากเกินไปอาจกลายเป็นจุดอ่อน ความชั่วที่เข้าใจได้อาจกลายเป็นครูของชีวิต ตัวอย่างเช่น กวนอู เขามีศักดิ์ศรี มีความซื่อสัตย์ที่มั่นคงต่อเล่าปี่ แต่สุดท้ายสิ่งนั้นเองกลับเป็นดาบสองคมที่ฆ่าเขา เพราะเขาไม่รู้จักถ่อมอัตตา เมื่อศักดิ์ศรีสูงกว่าปัญญา มันทำให้เรามองไม่เห็นความจริง กวนอูมองตนเองเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์จนลืมไปว่าความซื่อสัตย์แท้จริง ไม่ใช่การดื้อดึงถือมั่น แต่คือการรู้จักทำเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง แม้ต้องลดตัวเองลงก็ตาม ส่วนโจโฉแม้จะถูกมองว่าเป็นคนร้าย แต่แท้จริง เขามีปัญญาแห่งการมองโลกตามจริง เขาไม่ฝันกลางวัน ไม่สร้างภาพ เขาเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนต่างมีความกลัว มีความโลภ มีความไม่แน่นอน และสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บาป แต่คือธรรมชาติที่ต้องเรียนรู้ เขาใช้ความเข้าใจนั้นนำคนใช้อำนาจควบคุมสถานการณ์ และในหลายครั้ง โจโฉคือครูของโลกความจริง ที่บอกเราว่าความดีอย่างเดียวไม่เพียงพอ ถ้าขาดสติและการมองให้ลึกในธรรมชาติของมนุษย์ เล่าปี่กลับตรงข้าม เขาเป็นผู้ที่เชื่อในคุณธรรมและความเมตตา เขาใช้ใจนำคน แต่บางครั้งก็ถูกหลอก ถูกหักหลัง เพราะในโลกแห่งความจริง ใจดีอย่างเดียวไม่พอที่จะเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม
แต่ในอีกมุมหนึ่ง เล่าปี่คือสัญลักษณ์ของผู้นำแห่งศรัทธา ที่พิสูจน์ว่าคนที่จริงใจ แม้ไม่ชนะศึกใหญ่ ก็สามารถชนะใจผู้คนได้ตลอดกาล และเมื่อมองไปที่ขงเบ้ง ปราชญ์ผู้รอบรู้ เขาเป็นตัวแทนของปัญญาและสติ เขารู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน รู้ว่าคนไม่อาจควบคุมโชคชะตาได้ทั้งหมด แต่เขาก็ไม่หยุดลงมือ เพราะขงเบ้งเข้าใจว่าชีวิตคือการวางแผนในสิ่งที่ควบคุมได้ และยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อย่างสงบ นี่คือแก่นของเต๋าที่แทรกอยู่ในทุกคำพูดและการกระทำของเขา ความรู้จักพอ ความเข้าใจในความไม่เที่ยง และการทำเต็มกำลังโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ สุมาอี้กลับเป็นอีกด้านหนึ่งของขงเบ้ง เขาไม่ใช่คนที่เร่าร้อน เขาไม่พูดมาก ไม่โต้แย้ง เขารอเวลาและใช้ความนิ่งเป็นอาวุธ เขาเข้าใจว่าบางครั้งชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้มาจากการออกศึก แต่มาจากการอดทนจนอีกฝ่ายหมดแรง เขาเป็นสัญลักษณ์ของความเยือกเย็นในโลกที่เดือดดาล และเป็นบทเรียนว่าผู้ที่รู้จักรอจะเห็นสิ่งที่คนใจร้อนไม่เคยเห็น หากเรานำทั้ง ห้า ตัวละครนี้มาหลอมรวมกัน มันจะกลายเป็นภาพของมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เล่าปี่คือใจ ขงเบ้งคือปัญญา กวนอูคือศักดิ์ศรี โจโฉคือความจริง และสุมาอี้คือเวลา ทั้ง ห้า องค์ประกอบนี้คือสมดุลของชีวิต หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ชีวิตจะเอนเอียง หากมีแต่ใจโดยไม่มีปัญญา เราจะถูกหลอก หากมีแต่ปัญญาโดยไม่มีใจ เราจะเย็นชา หากมีแต่ศักดิ์ศรีโดยไม่รู้จักถ่อมตน เราจะโดดเดี่ยว หากเห็นแต่ความจริง โดยไม่รู้จักศรัทธา ชีวิตจะไร้ความหมาย และหากไม่รู้จักรอ เราจะพังเพราะความรีบร้อนของตนเอง สามก๊กจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของยุทธการ แต่คือบทเรียนแห่งความเข้าใจตนเอง มันสอนเราว่าชีวิตที่ชนะไม่จำเป็นต้องครอบครองทุกสิ่ง แต่คือชีวิตที่เข้าใจจังหวะระหว่างได้กับเสีย บางครั้งต้องยอมถอยเพื่อเดินหน้า บางครั้งต้องนิ่งเพื่อรักษาอนาคต บางครั้งต้องเสียเพื่อได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ชัยชนะเหนือศัตรู แต่คือชัยชนะเหนือใจตัวเอง เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ สามก๊กจะไม่ใช่แค่ตำราสงครามอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นตำราชีวิตที่ส่องสว่างอยู่ในใจคนที่แสวงหาปัญญาอย่างแท้จริง
ปรัชญาแห่งสามก๊กจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการเอาชนะผู้อื่น หากแต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และศิลปะแห่งการอยู่ร่วมในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของอารมณ์ ความคิดและผลประโยชน์ ทุกตัวละครในสามก๊กสะท้อนให้เห็นมิติของจิตใจที่แตกต่างกัน บางคนใช้ความรู้เพื่อสร้างคุณค่า บางคนใช้เพื่อสร้างอำนาจ และบางคนใช้เพื่อปกป้องสิ่งที่รัก ขงเบ้งคือภาพแทนของปัญญาที่มาพร้อมกับความสงบ เขาไม่รีบ ไม่โกรธ และไม่หลงอำนาจของตน แม้จะเป็นผู้มีความรู้ลึกซึ้งเหนือผู้ใด แต่กลับเลือกอยู่อย่างเงียบงาม ในกระท่อมเล็กๆที่หลงจง ไม่หวังตำแหน่ง ไม่ไขว่คว้าชื่อเสียง จนกว่าจะมีผู้นำที่คู่ควรกับปัญญานั้น นี่คือแก่นของคำว่า รู้เวลา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิต คนในยุคนี้ต่างเร่งรีบ แข่งขัน สร้างภาพ และพยายามทำให้โลกเห็นคุณค่า โดยไม่เคยถามว่าเรารู้ค่าของตัวเองจริงหรือไม่ ขงเบ้งจึงสอนให้เรารู้ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องแสดงออกในวันนี้ แต่คือการเตรียมพร้อมในวันที่โลกต้องการเรา โจโฉในอีกด้านหนึ่ง คือความจริงของโลก เขาไม่ใช่คนดีในสายตาคนส่วนใหญ่ แต่เป็นคนที่เข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เขาไม่หลงในภาพฝัน เขารู้ว่าความกลัว ความโลภ และความปรารถนาเป็นพลังขับเคลื่อนมนุษย์ เขาจึงไม่ตัดสิน แต่ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด โจโฉไม่ได้ชั่วเพราะคิดร้าย แต่เพราะเข้าใจว่าความอ่อนโยนเกินไปอาจพาชีวิตล่มสลาย เขาไม่เลือกเป็นนักบุญ แต่เลือกเป็นผู้นำที่อยู่รอด นี่คือบทเรียนแห่งความจริงที่ขมแต่จำเป็นที่หลายคนมองข้าม เราอาจไม่ต้องเป็นเหมือนโจโฉ แต่เราควรเรียนรู้จากเขาว่า บางครั้งการอยู่รอดก็เป็นศิลปะแห่งความกล้า กล้าที่จะมองโลกตามจริง และกล้าที่จะตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่เป็นที่ชอบใจของใคร กวนอูคือตัวแทนของศักดิ์ศรีและความซื่อสัตย์ เขาซื่อสัตย์ต่อคำมั่น ซื่อสัตย์ต่อพี่น้อง และซื่อสัตย์ต่อศรัทธาของตนเอง แต่ในที่สุดเขาพ่ายแพ้เพราะยึดมั่นเกินไป นี่คือบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดของสามก๊ก เมื่อความดีไม่มีสติ มันจะกลายเป็นอัตตา กวนอูไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ไม่ฟังคำเตือน ไม่มองว่าความยืดหยุ่นคือพลัง แต่เห็นว่าการยอมคือความอ่อนแอ จนในที่สุด ศักดิ์ศรีที่เขารักที่สุด กลับกลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้นหนทางรอดของเขาเอง ปรัชญานี้สอนเราให้เข้าใจว่า ความซื่อสัตย์ไม่ใช่การยึดติดในรูปแบบ แต่คือการยึดมั่นในแก่นของความดี โดยไม่ยอมให้ความดื้อรั้นบดบังสติ เพราะในโลกแห่งความจริง ผู้ที่ชนะไม่ใช่คนที่ดื้อ แต่คือคนที่เข้าใจจังหวะของการโอนอ่อน เล่าปี่คือตัวแทนของผู้นำที่มีหัวใจ เขาไม่ใช่คนฉลาดที่สุด ไม่ใช่นักวางแผนที่เก่งที่สุด แต่เขาเป็นคนที่เข้าใจคนที่สุด ผู้นำเช่นนี้หาได้ยากในทุกยุคสมัย เพราะเขาไม่ใช้คนเหมือนเครื่องมือ แต่ใช้หัวใจเชื่อมใจ เขาเชื่อในความดี และนั่นทำให้คนพร้อมตายเพื่อเขา ความเมตตาของเล่าปี่จึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังแห่งการรวมใจ เมื่อผู้นำทำให้คนรู้สึกว่าตนมีคุณค่า เขาจะได้สิ่งที่เงินหรืออำนาจไม่อาจซื้อได้ ความจงรักภักดี ความศรัทธา และแรงใจที่ไม่มีวันหมด แม้เล่าปี่จะไม่ชนะในสนามรบ แต่เขาชนะในสนามใจ และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า
สุมาอี้ปิดฉากสามก๊กด้วยบทเรียนที่ลึกที่สุดในศาสตร์แห่งจิตวิทยา ผู้ที่นิ่งที่สุดมักชนะที่สุด ในยุคที่ทุกคนอยากพูด อยากแสดง อยากชิงพื้นที่ในความคิดของผู้อื่น คนอย่างสุมาอี้กลับเงียบและเฝ้ามอง เขาไม่พูด เขาไม่อธิบาย เขาไม่เร่งเวลา เพราะรู้ว่าทุกสิ่งมีจังหวะของมัน เขารู้ว่าโลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่พูดมาก แต่ให้รางวัลกับคนที่รอเป็น สุมาอี้ใช้ความเงียบเป็นเกราะ ใช้ความอดทนเป็นอาวุธ และใช้เวลาเป็นพลัง จนในที่สุดก็โค่นคู่ต่อสู้ทั้งหมดได้โดยแทบไม่ต้องเปลืองแรง ปรัชญาของเขาคือ อย่ารีบชนะในเกมเล็ก เพื่อแพ้ในสงครามใหญ่ และนั่นคือสิ่งที่คนยุคปัจจุบันต้องเรียนรู้ เพราะเราหลายคนกำลังแพ้ในชีวิต เพียงเพราะอยากชนะในสายตาคนอื่น ทั้งหมดนี้ ขงเบ้ง โจโฉ กวนอู เล่าปี่ สุมาอี้ ไม่ได้มีใครถูกหรือผิดอย่างแท้จริง แต่แต่ละคนคือบทเรียนแห่งจิตวิทยาที่ส่องสะท้อนให้เราเห็นธรรมชาติของตนเอง ทุกคนล้วนมีความเป็นสามก๊กในใจ เราเคยใจดีแบบเล่าปี่ เคยทะนงแบบกวนอู เคยเฉียบแหลมแบบโจโฉ เคยนิ่งสงบแบบสุมาอี้ และบางครั้งก็อยากเป็นขงเบ้งในวันที่โลกวุ่นวายเกินควบคุม ปรัชญาชีวิตจากสามก๊กไม่ได้สอนให้เราเลือกว่าจะเป็นใคร แต่มันสอนให้เรารู้จักใช้ทุกด้านของตนอย่างมีสติ เพราะชีวิตที่สมดุลคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใจดี เมื่อไหร่ควรเด็ดขาด เมื่อไหร่ควรรอ และเมื่อไหร่ควรปล่อยมือ โลกไม่ต้องการคนที่ดีเกินไป หรือเก่งเกินไป แต่อยากเห็นคนที่เข้าใจความจริงของชีวิต และอยู่กับมันได้อย่างสงบ หากเรามองสามก๊กด้วยใจที่เปิด มันจะกลายเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเองในทุกช่วงชีวิต ตอนที่เราถูกหักหลัง เราเข้าใจเล่าปี่ ตอนที่เราถูกมองข้าม เราเข้าใจสุมาอี้ ตอนที่เราถูกล่อลวงด้วยคำสรรเสริญ เราเข้าใจกวนอู ตอนที่เราต้องตัดสินใจอย่างยาก เราเข้าใจโจโฉ และตอนที่เราพยายามวางแผนเพื่อไม่ให้ชีวิตพัง เราเข้าใจขงเบ้ง สามก๊กไม่เคยจบ เพราะมันดำรงอยู่ในใจมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย และเมื่อมัน
สามก๊กไม่ใช่เพียงบันทึกสงครามและการแย่งชิงอำนาจ แต่คือคัมภีร์ชีวิตที่ถ่ายทอดความจริงของธรรมชาติมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ผ่านตัวละครที่แตกต่างแต่สมบูรณ์ในความหมายของตน ขงเบ้งสอนให้เรารู้จักปัญญาแห่งความสงบ ว่าการเฝ้ามองและรอเวลา บางครั้งคือการกระทำที่ชาญฉลาดที่สุด โจโฉสอนให้เราเข้าใจ ความจริงอันขมของโลก ว่าความเมตตาไร้ขอบเขตย่อมกลืนชีวิต และบางครั้งความเด็ดขาดคือรูปแบบหนึ่งของความรับผิดชอบ กวนอูสอนให้เราเห็นอัตตาในความดี ว่าความซื่อสัตย์ที่ไร้สติอาจกลายเป็นกับดักของศักดิ์ศรี เล่าปี่สอนให้เราเข้าใจพลังของหัวใจ ว่าความจริงใจและเมตตาสามารถสร้างอาณาจักรในใจผู้คนได้ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างเมือง สุมาอี้สอนให้เราเห็นพลังของความนิ่ง ว่าคนที่รอเป็นย่อมเห็นชัยชนะที่ยั่งยืนกว่า สุดท้าย ปรัชญาแห่งสามก๊กไม่ได้สอนให้เราชนะใคร แต่สอนให้เรารู้จักชนะใจตนเอง เพราะทุกศึกภายนอกเกิดจากสงครามภายในที่ยังไม่จบ หากเรามีปัญญาแบบขงเบ้ง กล้าตัดสินใจแบบโจโฉ ซื่อสัตย์แบบกวนอู เมตตาแบบเล่าปี่ และนิ่งลึกแบบสุมาอี้ เราจะไม่ต้องเป็นฝ่ายใดในสามก๊ก เพราะเราจะกลายเป็นผู้รู้แจ้งที่อยู่เหนือสงครามนั้นทั้งหมด ในที่สุด สามก๊กจึงไม่ใช่เรื่องของอดีต แต่คือกระจกเงาของชีวิตที่ส่องให้เราเห็นว่า ทุกการตัดสินใจของมนุษย์ ล้วนคือการเลือกระหว่างปัญญากับอัตตา ระหว่างศรัทธากับความกลัว และระหว่างความจริงกับภาพลวงตาแห่งชัยชนะ เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ได้ เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบนักรบที่ต้องชนะทุกศึก แต่จะใช้ชีวิตแบบนักปราชญ์ที่รู้ว่า ชัยชนะที่แท้จริง คือการสงบได้ในใจตนเอง แม้โลกจะยังวุ่นวายไม่สิ้นสุด